หลายคนอาจไม่เชื่อเรื่องนี้นะคะ ว่าประกันชั้น สาม ที่เบี้ยเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ช่วยคุณให้รอดจากเหตุการณ์นี้ค่ะ มีเคสมาเล่าให้ฟังนะคะ น้องสาวของเพื่อนของครูพี่หลิงเองค่ะ ออกรถมาใหม่ค่ะ มีประกันแค่ปีแรกก็คือประกันที่บริษัทรถแถมมา หลังจากนั้นเธอไม่ทำประกันเลยค่ะ เพราะคิดว่าตัวเองอ่ะขับรถดี ขับรถเก่ง อยู่มาวันหนึ่งพลาดค่ะ ขับรถไปชนท้ายรถหรู ตีราคาออกมาแล้วค่าซ่อม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ประกันชั้นหนึ่งของรถหรูซ่อมรถให้คู่กรณีไปก่อนแล้วมาเรียกเก็บคืนเอาจากน้องคนนี้นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่เพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าเกิดน้องคนนี้ตัดสินใจทำประกันแค่ชั้นสามที่เบี้ยเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ชีวิตจะพลิกทันทีค่ะ เพราะประกันชั้นสามมีวงเงินที่จะไปจ่ายให้กับคู่กรณีในเรื่องของรถและทรัพย์สินให้สูงถึง หนึ่งล้านบาท แต่เคสนี้ไม่ทันแล้วค่ะ น้องก็เลยต้องไปขอเจรจาเพื่อผ่อนจ่ายกับบริษัทประกันค่ะ ประกันมีแล้วไม่ได้ใช้ถือว่าเป็นความโชคดีค่ะ ด้วยความห่วงใยครูพี่หลิงทีมอาจารย์แดง